แต่รีบพลาดไปตลาดทุนการค้าจะกังคาเป็ดสาวคราวดีตา
ไอ้พุ่น ว่าดูเรามาไปเลยเคยดอกเจ้าคนนี้ไปเลยดีๆรู้รู้ดูเลยดอกเจ้ากูไม่ดีไปดีรู้จักมันไม่ดีไปดีเขาไม่เข้าหน้าเลย กูบอกให้ดูเราไปกันมาดีๆลูกเจ้ากูนี่ไปจำประมาณคนดีๆมาจากเจ้าบ้านคนดีเรามาในการดีกูจะพื้ใช่ห้องชาติกันมาดี กูจ้างมาแล้วว่าทุกคนหน้าห้องดูแลลูกเจ้ากูให้ดียิงชีวิต ลูกเจ้ากูกำนี้ไปเดียได้บ่รู้ไม่ดูแลเลย ต่อไปนี้ก็ปัญหาบ่รู้ที่กูจะจัดเดือน ไอ้พุ่น
นะเจ้ากา กากันได้ไหวกันรถแล้วมึง ให้ลูกว่ายิ่งรุ่นไปไหน
ต่อไปนี้กว่าใจป่าหนูเดินทางมาแต่งงาน ทีนี้กูจะลงโทษมึงในฐานะมึงดูแลลูกกูไม่ดี กูจะให้เมียมึงแต่งงานเป็นเจ้าเจ้าแทนลูกบ้าลูกเจ้ากู ให้เมียมึงแต่งงานออกว่าใจป่าหนูแทนลูกเจ้ากูกันใช่ไหม ใครใช่ไหม
ไม่รู้ยายแต่งปลื้นนี่กับแหล่กองพ่อไม่โยมมันปรีดอยู่
ตัวเองโยลอยตายห้องเลยแน่เปรตแล้วตะกูไม่เอาก็จำก็มีเอาในโยเปรตปันนาในใดพวกที่ก็ไม่ว่าแต่ผึ่งเป่ามาได้ได้วันแต่เต็มเมาเปรตเราอีตายโอ้ยต่อมากันตายจำเกิดจนเลือเปรตได้กาเติมโลกาใจได้แต่ไม่จำว่าตามตื้อโยเปรตเปรตเจกุตุลาได้
ไปงงงไปจะตัด มันไม่แล้วกับปนั้น กูแลมนักเมียเราปนตี ตอนนี้แต่งงานเพื่อกับกว่าใจแต่เมียผมจะแล่ทำปาบก่อนอันว่าโลกมันที่มาอยู่นั้น
ให้ตั้มมาเพื่อกองรู้อย่างมึงอันนี้
เราโยนนาเตปาลิต เมียนู่นน่ะก็จัดจำนายออก
เห็นได้ไหมร่วมตัวอย่างหนาไหม
ใจไม่โจของผมใกล้ปันกาเทศไม่ใจใกล้ปืนเมือง ใจโจก็ต้องย่างในรถทิพล้อนู่นนะ
โบยตายแล้วใกล้ปั่นกาเจ๊แต่งงานกับจ้านคือเด็กจะหน้ากันแก่อยู่ กูเตียวยี่อยู่ซ้ำรอบแบบนี้แต่กูนึกว่าติดม่อนกูแล้ว คนเปรตได้ใกล้ดักเต่ารอดน้ำแกงก็ไม่ได้
รถนำแก้งกันรถจากใกล้มุกแล้ว
ก็มีย้ายกับเต่าได้แล้ว แต่เต้นก้อยจำไว้นะพี่ปุ่นนะจะได้กับกว่าใจป่าหนูต่อไปกูเจอรถเบนซ์เลยกับมึงกูตุ้ยน้ำลายใช่นั่นกูไม่เตียวต่ำเปรตไรโยกับมาจำก้าวเหลืองไรหัวพวกแป้งว่าได้มาจากว่าไม่ได้ที่ตาไม่ได้กูปวดได้แรกได้หัวกูได้ตักไปว่านะมาจากกูงอไปหอเปรตนะมาจากโอ้
มาปะแกบ
โยก็ไม่ใจตูราแล้วกับเราเตรียมโยจำดูแลเตรียมเปรตก็เปอ ปิดกับเด็กได้กันไม่ไม่ คนยิ่งเราได้พ่วงกับไม่ปิดกับจิตจานดาวเทียมมัน แรกๆเลยจ้องรอยเลือดจอง พอคนตกทางห้ากันจุนชาติ แต่เล็กแค่ใดจะว่าปฏิบัติดูแลเรา เตรียมโยมันพี่ เด็กได้กันไม่ไม่หนูปีกับน้องปีกับน้องพอเดือนตีช่องเรากับจู้ พอนานนานกูกับมึงทีนี้ นี่ปันนันเป้คนใจเห็นเวลางงเวลาอีได้เวลาไม่เลยก็ไม่จำตูราได้
เออ โบนังแค่ลำโพงจอกตายได้แล้วนั่นชอบมาก็จริงหูเลย
โยอยากกูบอกดิ ได้พวกบาบาแหลมเหนื่อย ได้กับเราเตะเด็กแกนได้รู้จะว่าไปไหนต้องป่าเมียกันเมียไม่ไปกันก็หาไปไหม เตรียมโยไอ้ร่าพอตัดเครื่องรถพอคุยขึ้นกรวมกันก็หล่อเบนมันก็ไม่ล่มเขาอีตายห้องขึ้นมา
นกแล้วไป
เตะเด็กตุกกูไปเตียวเตียวแนะนำก็รอดด้น เมียเราเออเมียเราเล่ทันแต่นางตายเมียพ่อม เตรียมโยเปื่อนตามตุกไก่ละเด่นอย่าเปื่อนเออวะ เปรตอยู่ปะนั้นนะ คนใจ เด็กได้กันไม่ไม่ใจทำไมแล้วก็ร้อยเป็นนี่คนใจมันปะนั้นให้เด็กรักเลยต้มพักก็ว่าว่างพอนั่นนั่นน่ะเจ็ดมูลไงอย่างก้ม
เอา หนังกำก้มมันนะเจ็ดมูล
เด็กนู่แกนได้นู่นจ้ะวะแกงไม่ถึงเคยก็ก็กินได้ก็รักนี่ก็ ป้าน้องก็โตดเปียพอดีน้องใจเคยน้อยไปอิดเคยไม่ป้อ ไม่ปลื้อน้องเออว่าเข้มเข้มแรงก็เป็นโรคไตว่ะ ขนาดเราอุ้งข้าวดิบกำย่อแต่เล็กแข็งนะน้องอุ้งข้าวนะกรึบกรึบพอได้บริหารเหือก พอเตรียมโยตำดีตายก็ไม่ข้าวหลังไร
เออไม่มีได้หนังแล้วจริง
โยกันยากเลย
อ่าเพราะแกดูไงไปถึงอีสานดูแต่ใกล้ๆเควดมาลุงนกปีตั้มพี่ อ่านายดูแล้ว
อู้นายบองลานี่คือรู้หมด
ครับผมนักเกี่ยวจานเคยครับผมรู้ไปเลย อะไร
ก็มันแปลกนะจ๊ะ
ครับ
นี่รู้จักหรือยังนาย